สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง สันดานมันเป็นหยัง
สวัสดีพี่น้อง
ตอนนี้ก็มานั่งรอพี่น้องรอเจ้าหน้าที่
เอาไปกินเตี๋ยวว่าไปผู้ชายหน้าตาหล่อหล่อ
ไปกินเตี๋ยวแล้วไปกินเตี๋ยวเตี๋ยว
เมื่อฉันเพชรกับเมื่อ
กลัวเขาเป็นกลัวเขาเป็นคู่กันไม่เห็นตินั่น พี่น้องเราก็สิมาเฮ็ดบาตรกันเด้แม่นบ่หัวหน้ามัน อาจจะแม่นเนาะอีเพื่อนเนาะ ถามบ่ พี่น้องมันบ่แบบใส่นั่นนี่มันบ่คือแบบมันบ่คือผู้หญิงเลยอะมันคือผู้ชายเนาะใช่ไหมแม่นบ่อีเพื่อน วันนี้นะคะองค์หญิงจอย
ฉันน่ากลัว
กูได้ใส่ได้ยินฉายามึงใหม่แม่นบ่อีเพื่อน
นะ
องค์หญิงจอยแม่นบ่
แบบยาคาถ้าจงมีที่ยากเนาะ
มึงเป็นองค์หญิงตอนใด
อืม
มึงเป็นองค์หญิงตอนใด
นึกไม่ทราบค่ะ ไปกินเตี๋ยวตัวสมัครหน่อยอายขอแห้ง
อืม
ข้าดักเตี๋ยวขา
ทางหลังก็มีชะนีนะคะชะนีสองสามสี่คน ไปกินเตี๋ยวพี่น้องจะมามีเรื่องมาเล่า ไปกินเตี๋ยวแหละยังก็ <laughs> ไปกินเตี๋ยวแหละผู้บ่าวอัน อันผู้บ่าวอันเจ้าของร้านบ่
ก็จะก็จะกับหัวคอนพี่น้อง
เจ้าอันอันนี้ก็เลยว่าหยอกแบบอีเพื่อนมันมันมันสิสมัครก๋วยเตี๋ยวหั้นนะพี่น้องแบบ
เสียวเนาะ
อืมเพิ่นเขินเขาอันนั้นนะมาตั้งแต่
เสียวพี่น้องตัวเฮ็ดภาษาตื่นเต้นหน้าหน้าตาดีนะพี่น้อง
บัดนี้แหละก็เลยว่าอันผู้บ่าวมึงนี่กว่าหมู่ข้อยอันหมู่ข้อยเขินเจ้าจนไปบ่เป็นอะนะ <laughs> เขาก็ยิ้มแล้วบัดนี้
ฉันรอค่ะฉันรอเสือ
<laughs>
นะ กินข้าวก็รอ
อืม
เฮ็ดเตียก็รอ
<laughs> แล้วผู้ชายหล่อบ่ได้นะมึงเนาะ
แม่
อืม
เมื่อก็สิขอเพชรเพราะ
อืม ตายตาย
เดียวเมียเขาสิด่าหัว
สิหาทำเมียเขาได้จัง
ไว้ ไว้กินกลางคืนอีเพื่อน
พี่น้องตอนนี้เราก็อยู่ที่สำนัก
สำนึกนี่เนาะ
นะคะ
นานละไว้
สำนักงานตำรวจนั่นเอง <laughs> แม่นบ่บ่อนเฮ็ดบัตรอยู่นี่บ่บ่เคยมาจักเทื่อเนาะพี่น้อง
แม่ มา
เออ
แล้ว
ตอนนี้รอหัวหน้าเราว่าหัวหน้าเพิ่นบ่ทันลงมา มานั่งรอนี่จน
เมื่อละมาก
ตั้งแต่สิบสองโมงพู้นใด เรามาน่ะตั้งแต่สิบสองโมงพี่น้อง
เจ้าก็เจ้าว่าแม่ว่าเขาจะมาเฮ็ดบัตรแล้ว
แล้วบัดนี้ก็อืม ไปแวะกินเตี๋ยวนั่นแหละจั่งได้ไปเห็นผู้ชาย
แม่
ผู้ชายก็ผู้ชายก็บ่ได้หยังแบบสิมาเขาก็ยิ้มใส่ยิ้มแล้วยิ้มอีกยิ้มแล้วยิ้มอีก
สลับหลอด
เขายิ้มหยังบ่จักนำเขาพี่น้องเพราะว่า <laughs> เขาหัวขวัญหรือเปล่า
เออก็ผู้คนเยอะเรียกกับคนนะ
นี่แหละพี่น้องเว้ย นี่ เดี๋ยวจะไปถามก่อนว่าเขาเฮ็ดอยู่ไส เขาเฮ็ดตึกใดเนาะอันบัตรประจำตัว
บัตรบัตรหลอดใช่ปะ
อืม เอา <laughs> สันดาน
ขาจั่วเลย
อืม ขาวแรง
อุสูบ่ได้ดอกผู้สู ผู้คาเตียบ่ได้ดอก ใครยิ้มกันหล่อนะคะ
อ้าวบ่คือจะไปคาเฟให้บ่
แม่
อ้าวบ่สิไปคาเฟให้บ่
เออเมื่อต้องแหวนนะคะแหวนอัพ
อืมบ่รู้คันเฮ็ดเอาบ่พี่น้องเราสิมาถามเขาก่อนว่าเฮ็ดอยู่ไสถ้ากูนี่เด้ออีเพิ่นเด้ออ้าวเพิ่นไปทางใดแล้วบ่นี่อยู่นี่พี่น้องกินแห้วพี่น้องจ๋าอีเพื่อนบ่ได้ว่าซั้นระบบบ่ดี <laughs> ระบบมีปัญหาว่าซั้น
นะอย่าง
ระบบมีปัญหาพี่น้อง
อ่ะ
ไปถามพนักงานเขาเพิ่นกำลังนั่งอยู่สดิโอ๊ยเมื่อยเดะระบบมีปัญหาว่าซั้น
เดี๋ยวนะ
เขายังแก้เราก็สิเมือแล้วบัดนี้ก็อายุหยังหาซื้อหยังก่อนบ่ซื้อกางเกงบ่
จะ
เบิดเงินหลายแล้วเด้อพี่น้องเบิดเงินกับไอ้นี่ของมันอะไร
เป็นเวลา ค่าที่นอนค่ะหาคุณมาได้เลยค่ะแล้วก็พัวค่ะ
เท่าใดก่อนราคาอันนี้อันนี้นางเอาไว้นอนกับสามีนะคะแต่ตอนนี้คือนางยังหาสามีอยู่ยังไม่เจอนะคะ
ราคา แม่หาสามีไม่ได้ตอนนั้นมันหนาวเนาะไปนะ
เดี๋ยวมึงมีเปล่ามึงยังอยากได้ผัวอยู่ติ
อาก็ได้แต่เนาะ
โอ๊ยสันดานเอาบ่พู้นทางหน้าพู้นเอาบ่
สิไปเนี่ยสิไปเอาผู้ค่าเตียวนะ
<laughs>
หล่อมากค่ะ
หล่อมากเขาจะเอามึงอยู่
นั่นแหละค่ะเขาอยากกระเทยมั้ง
เขาย้านกะเทยพี่น้องเขาสิเอามันอยู่บ่เสียเที่ยวหรือเปล่าระบบมีปัญหาว่าซั้นพี่น้องจักยามใดสิได้บัดนี้อันนั้นเขามาหยังซะบัดนี้พี่น้องทางหน้าเขาเฮ็ดหยังตึกนั่นบ่นั่นน่ะเราก็สิเดินทางกลับแล้วแหละพี่น้องเบิด
อืม คนเคารพร้ายต้องไป
ฮะ
คนเคารพร้ายวะไปบัส
อืมมึงอยากนอนล่ะติ
จะกินภาษาอยากนอนจะมีภาษาอยากง่วง
อืมคันบ่มีแล้วอยากนอน
แม่
พู้น
ถ้ามี
ทางหน้ามึงพู้นบ่เห็นติ
ถ้ามีภาษาพี่น้องมันอยากนอน
ทางหน้ามึงพู้นบ่เห็นบ่
แต่
นั่นดิ
แต่ขนาด
นั่นน่ะ
ฮะมาสายตาฮะ
<laughs> ให้กูว่าคักๆแหน่เด้อ
ผู้ซื้อสายตากับนักกินข้าวกับคาเตียว
อืม
สายตา
โอ๊ยๆๆ มัก มัก อั่น มักผู้ชายกินเตี๋ยว เออ บ่แม่นผู้ชายขายเตี๋ยว
แม่
พี่น้องมาตามคลิปนี่นั่น คนก็นั่งล้อมรอบอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
รอคุณจ้ะ
พู้น อีเพื่อนเราไปเต้นนำเขาก่อนบ่ ตู้ตู้ดังตึ้งตึ้งหั้นเดะ
ใช่ อ้าวทางเขาออกมาเด้
แม่นติ
เออก็แม่กว่าแม่บอกว่าเขาเห็นยัง
บ่ พู้นมันดังทางพู้นใด
แม่ทำพุ่นถ้าบอกว่า
อือ
มันขับรถสิบอกทางข้างข้างซ้ายนะเออเครื่องเสียงใด
โอ๊ย ไปหาผู้ชายก่อนพี่น้อง ไปอีเพื่อน
ไปเต้นเป็นบัตรมั่วบ่
ไปหาเต้นกับผู้ชายจักบาทจั่งเมือเนาะ
ไม่ไม่ใช่อายครับว่า
อายพิสัง ชุดเรามาเต็มแล้ว ปะปะ ยังก็สิเดินทางกลับก่อนพี่น้องจ๋า พู้นแหละ ระบบเพิ่นแก้ไขได้เพิ่นก็สิมา จักยามใดบ่รู้ แต่สิมาจอบดูอยู่ อิหยัง
อ่าระบบอย่างงงว่ะ
ระบบ ระบบเฮ็ดบัตรนั่นนะ
อ๋อ
ระบบ อั่น ระบบ ระบบเฮ็ดบัตรนะพี่น้อง มันบ่ค่อย ไปอีเพื่อน คุณอาวคะ ตอนนี้หนูมีปัญหามากเลยตอนเนี้ย
หามากเลยเป็นได้ค่ะ
ตอนนี้หนูมีปัญหาค่ะ บัตรหนูมีปัญหา
ตอนนี้ก็คือ
ไปถามเจ้าหน้าที่ อื้อ มันแม่น ถามอีกบ่ หือ ถามอีกก่อนบ่จั่งมา
ครับพี่
ตึกนั่นเด้
ต่อไปครับ
มึงเฮ็ดหยังกงหนึ่งน่ะ เฮ็ดผู้ชาย
อืม
มึงบ่เอาติ
บ้านนะ
อ
คนืสนใจกับใครเตียวคนสนใจให้กับเขา
ม อืม
ว่าหาสิหาสินำเพื่อนเขาอยู่นี่
มึงยังสิไปหาเขาอีกอยู่ หน้าด้านเนาะมึง
อ่า เพราะว่าโอ๊ยคอยกับเจ้ารู้จักกันรู้จักกันเด้อตัว
หน้าด้านมากเนาะมึงนะ <laughs>
หน้าด้าน
พี่น้องต้องมาหน้าด้านอีหลี <laughs>
อ้าวนำบูบูผู้ชายค่ะ
เทวหน้ามาแล้ว
ค่ะผู้ชายไม่ได้
นี่เนาะย่างมานี่ เพื่อนถามบ่
ถ้าและคนมาแล้ว
ฝนสิมาแล้วก็สิเมือแล้วพี่น้อง
มันตกได้
มื้อใหม่จั่งมาเนาะ มาถามบัดมีปัญหาเนาะ
ทำอีกรับซองไปนะ
อืม ไปใส่เพื่อนเราก็บ่เสียเวลำเสียเวลานะ
ทำอีกรับซองผมเมื่อ
ไปหาผู้ชายปะ
นายปลาห้ามพาถึงมา
กูสิถีบมึงไว้แถวนี้มึงย่างไปหาเองมึงเด้อ
โอ้ยมันไกลผม
พู้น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 นั่งอยู่พู้นเห็นบ่น่ะ นั่งอยู่พู้น
อืม ทางไกล
ฮะ
มันทางไกลไปหน่อย
ไปว่าสิพาอีเพื่อนไว้กับผู้ชายแถวนี้นะพี่น้อง
อ่าห้องพักก็มี
ถามเขามาหยังเบาะหลายคนแท้ เขามาเฮ็ดหยังเบาะคือหลายคนแท้
ตาสามารถที่มันตะแพงนะ
อืม ตายีกแท้เดะ
นะดังความพัก
อืม น่ะ ตายีกแท้เดะพี่น้อง โอ๊ย คิดเห็นลูกคุณอาวเดะ
เออน่าตะแพงนะเอื้อย
อืม คิดเห็นลูกคุณอาวเดะพี่น้องเอ้ย โอ้ย ไปเพื่อนไปไปสิหาผู้ชายนะไป พี่น้องเราก็อ้าวกูล็อกคอรถไว้กูลืม ไปหาผู้ชายก่อน
หาผู้ชายเนี่ยผู้ชาย
ผู้ชายเขาสิท่ามึงอยู่
หึ
ผู้ชายเขาสิท่ามึงอยู่
จะผู้ชายจะพาลุยก็ลุยถ้าจะพาลุยก็บ่ลุยพี่น้อง
คันกูพาลุยแล้วลุย
แม่น
ตลอดมึง เดี๋ยวมึงสิลุยเองมึง กูสิจอดถิ่มมึงไว้แล้วกูสิไปถ่ายอยู่ตลาดนอก
แล้วห้องพักมีแถวนี้
โอ้แล้วแต่มึง
ไม่ทราบนะคะ
ไม่สน ไม่สน ไม่สอบ
ที่ทับรู้สึกแสดง
อืม
พี่โนภาอยากดอยอยากดอยฮะ
เบิกจะพาไปน้ำมันกระดำคืออืม อีเพื่อน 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 <laughs> เออนี่ดู อีเพื่อนกินถาม <laughs> พี่น้อง
อืมหุ่นแล้วอ่ะ
เข้ามายังคือหลายแต่บอกไปถามเขาก่อนไหมไปถามก่อนดูผู้บ่าวมาพี่น้องเข้ามายังคือหลายแต่เข้ามายังวะ
ว่า
มีเวียกหรือเปล่ายังไงวะอิหยังวะ
เนี่ย
ฮะอะไรเพื่อนผู้บ่าวเพิ่นมาอิหยังคือหลายคนแท้เบาะเพิ่นมาอิหยังนี่นะ
มาเฮ็ดบัตร
เฮ็ดบัตรหยังสำมะโน
บัตรประชาชน
อ้าวคือไปถามเขาว่าระบบเขายังแก้บ่ได้ไปถามเบิ่งหนึ่ง
อ้าวแม่นบ่
โดยว่าสิไปถามอีกรอบสิเข้าไปถามเบิ่งอยู่เขาก็มาเฮ็ดบัตรคือกันเดะละเอียดรอบคอบพี่น้องจนได้เบอร์โทรศัพท์มายังขัดข้องเจ้าค่ะจะติดป้ายไว้ดิแจ้งถึงพ่อแม่ประชาชนการบริการบัตรประจำตัวจะได้หยุดชั่วคราวเจ้าค่ะอ้าย <laughs> ขอห้องดังๆนะ อี่เพื่อน หยุดชั่วคราวไปปะเมือ
เอา
ระบบยังขัดข้องอยู่ได้เบอร์โทรศัพท์แล้วไปเมือมาแล้วจั่งโทรมาถามเขา
แม่
โอ๊ยเหนื่อย เมือแล้วผู้บ่าวเอ้ยเฮ็ดบ่ได้ดอกบัตรนะเฮ็ดอย่างอื่นน่ะได้อยู่
ยังบ่ได้
ยังบ่ได้ สันดาน <laughs> โอ๊ยไปพี่น้องเมือก่อนเด้อพี่น้องจ้ะ โอเคพี่น้องพบกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ก็ จบนำผู้บ่าวส่ำน้อยนี่แหละอืม อีเพื่อน มึงบ่สนใจแหน่บ่ <laughs>